พาคุณผู้ชมมาดูคอนเสิร์ตของน้องนนท์ธนนท์ค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตนนท์ อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ทะเยอทะยานคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ
คนเยอะมาก
ต้องบอกว่าน้องนนท์เนี่ย โอ้โห ขนเพลงดังมาโชว์แบบจุกๆค่ะ เกือบ สี่ ชั่วโมงเต็มค่ะไล่ไปเลยตั้งแต่พอเถอะวันครบเลิกฟื้นตัวเองไม่เป็นรวมไปถึงเพลงฮิตล่าสุดโต๊ะริมคุณผู้ชมเพลงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
คือขึ้นมาปุ๊บนะคะ แฟนร้องแบบสนั่นฮอพารากอนฮอไปเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษก็เด็ดไม่แพ้ใครค่ะ มีทั้งวงมีนค่ะ
ค่ะ
มี Tattoo Colour เนี่ยค่ะ คุณดิมขึ้นเนี่ยค่ะ ที่ใส่แว่นค่ะ รวมไปถึงครูอิง น้องอิงวรันธรคุณผู้ชม
อ๋อน่ารักมาก
มากันแบบฟินๆเลยค่ะ ควงคู่กับนนท์มาร้องเพลงโชว์น่ารักชวนฟินกันสุดๆค่ะ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ ยกให้ตลกชื่อดังคนนี้เลยค่ะ คุณแจ๊สชวนชื่นนี่เขาใส่แมสคอตนะคะ เป็นรูปเป็ดเหลือง ซึ่งมันเป็นเอ่อเขาเป็นสัญลักษณ์ของน้องนนท์เป็นฉายา
ค่ะ อาอันนี้ถอดชุดแล้วอันนี้ถอดชุดแล้วเออ
ทายถอดแล้วคุณผู้ชม พร้อมโชว์ทีเด็ดแปลงเพลงฮิตโต๊ะริมเนี่ยคุณผู้ชม
อ้อ
คือมันดังมากของน้องนนท์เนี่ยค่ะ ออกมาแบบน่ารักน่าดู
อา ก่อนหน้านี้ใน TikTok มีแปลเป็นโต๊ะจีนแล้ว
ค่ะ
อันนี้โต๊ะอะไร
ใช่โต๊ะเครื่องแป้งคุณผู้ชมคือก็จะเล่าเนี่ยค่ะ
อา
ไม่รู้ว่าแต่งเพลงนี้ให้เมียหรือเปล่านะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังพร้อมกัน แล้วก็ดิฉันทำพิเศษสุดมีคาราโอเกะให้ดูด้วยอ่ะไปฟังเลยค่ะ
อา
ครีมรองพื้นเพิ่งซื้อมากันแดดก็ทาแล้วทาอีก blush on นี้เป็นสิ่งคนตาปลอมอีกร้อยแผงได้แต่นั่งมองภาพเธอนั่งอยู่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วยิ้มแห้งถ้าใช้แล้วสวยนะแม่งจะไม่ว่าเลย
เลยนี่
เออ
คือไม่รู้แต่งให้แจงหรือเปล่า
ก็ถ้าจะแต่งเยอะขนาดเนี้ยถ้าสวยเนี่ยก็จะไม่ว่าเลยท่อนหลังเนี่ยคุณถามใช่ไหมว่าหมายถึงคุณแจงหรือเปล่า
โอ้ ใช่ ใช่ อืม
ท่อนจบเขาร้องเลยนะ
ค่ะ
เมนชั่นถึงเลย
เออ
อีแจงเมียรัก
ว้ายตายแล้วนะคะ
พูดไปเลย
แต่น่ารักมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆคุณแจ๊สเนี่ยเออ